ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนพบกับซีรีส์เส้นทางสู่ซุปตาร์ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้แซนดี้ก็กำลังฝึกพูดหน้ากระจกนะครับ เพราะว่ากำลังทำภารกิจอาชีพนะครับ ตอนนี้ก็ทำไปได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว อุ๊ย คาราเมลโทรมา อุ๊ย คาราเมลโทรมาปรึกษาเรื่องมีลูกอีกแล้ว รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มีใครได้นับไว้ไหม ไม่ได้คาราเมล ฉันไม่เห็นด้วย เกมแกงจังเลยอะ ทำไม คาราเมลเราไม่ใช่เครื่องผลิตลูก เรามาโฟกัสที่แซนดี้ต่อกันดีกว่านะครับ ตอนนี้น้องก็ฝึกไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ เดี๋ยวโอ๊ตก็จะตามไปทำภารกิจอื่นๆนะครับ มีภารกิจหนึ่งต้องศึกษาอารมณ์มีเสน่ห์ อันนี้ก็ต้องให้คุณปีแอร์มาช่วยแล้วแหละ อ่า ตอนนี้ภารกิจอาชีพพัฒนาทักษะไหวพริบแซนดี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ซ้อมฉากดราม่าแล้วก็ศึกษาอารมณ์มีเสน่ห์ เราก็ต้องเรียกตัวช่วยมาที่บ้านนะครับ ก็ต้องเป็นแฟนของเราอยู่แล้วแหละ คุณปีแอร์ อุ้ย คุณปีแอร์รีบมาอย่างไวเลย ท่าทางจะคลั่งรักแซนดี้ใช่ย่อยนะครับเนี่ย เออคุณปีแอร์ค่ะ มาช่วยฉันซ้อมฉากหน่อยนะคะ แต่ขอจูบก่อน แซนดี้อย่าเพิ่งสวีทกับคุณปีแอร์ออกนอกหน้า ทำภารกิจเธอให้เสร็จก่อน ซ้อมฉากดราม่านะครับ เอ้า ไม่มีฉากดราม่าเหรอ หรือว่าทักษะแซนดี้ยังไม่ถึง ไม่เป็นไร งั้นเราศึกษาอารมณ์มีเสน่ห์ก่อนแล้วกัน อันนี้งานถนัด ศึกษาอารมณ์มีเสน่ห์ พอศึกษาอารมณ์มีเสน่ห์เราก็ต้องทำอะไรที่กระตุ้นอารมณ์มีเสน่ห์ของแซนดี้นะครับ คือตอนนี้แซนดี้ติด buff อารมณ์กระฉับกระเฉงอยู่สองชั่วโมงอะแซนดี้ก็เลยยังไม่สามารถศึกษาอารมณ์มีเสน่ห์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำอย่างอื่นฆ่าเวลากันดีกว่า ตอนนี้แซนดี้ก็หิวแล้วนะครับ เดี๋ยวให้แซนดี้ทำอาหารเลี้ยงคุณปีแอร์ดีกว่า เสิร์ฟอาหารเย็นนะครับ ทำอะไรดีล่ะ ทำอันนี้แล้วกันอะไรเนี่ย สเต็กอะไรสักอย่างนะครับ อดโหลดมาอดก็จำไม่ได้ อ๋อวันนี้ฉันจะแสดงฝีมือเองนะคะ ฉันจะทำอาหารให้คุณปีแอร์ทาน คุณปีแอร์อย่าเพิ่งหนีกลับไปก่อนนะคะ โอเคเขาไม่หนีกลับนะครับ เขาเข้ามาแล้ว เฮ้ย คือแซนดี้แบบ คือนอกจากเป็นนักแสดง มีแววเป็น rock star แล้วยังมีแววเป็นเชฟอีกอะดูสิ ตอนนี้คือแบบครบเครื่องมากผู้หญิงคนนี้ ตอนนี้แซนดี้ก็ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันคืออะไรโอ๊ตก็ไม่รู้นะครับ เป็นสเต็กหรืออะไรสักอย่าง เราเรียกคุณปีแอร์มากินด้วยดีกว่า โอ้แซนดี้ คุณทำอาหารอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผมชอบมากเลย อยากให้มาทำให้ผมกินทุกวันเลยแหละ เอาขนาดนั้นเลยล่ะค่ะคุณปีแอร์ ฉันดีใจมากเลย ทานเยอะๆนะคะ ถ้าเราชวนคุณปีแอร์ค้างกับเราด้วยล่ะเขาจะยอมค้างไหมนะ เออคุณปีแอร์ค่ะคืนนี้ค้างด้วยกันไหมคะค้างคืนงั้นเหรอฟังดูไม่เลวเลยระดับแซนดี้แล้วชวนใครค้างคืนเขาก็ค้างกับเราตลอดแหละ คุณปีแอร์ท่าทางจะง่วงนะครับคือตกลงไปที่เตียงแล้วก็กำลังจะนอนแซนดี้เองก็ยังไม่ค่อยง่วงมากนะครับเพิ่งจะสองทุ่มเองอะหรือว่าคุณปีแอร์เขาแบบเป็นคนที่ดูแลสุขภาพนะครับต้องนอนแต่หัวค่ำ จากที่ อี พี ที่แล้วนะครับคุณปีแอร์ก็ชวนแซนดี้ไปเดินแบบจำได้ไหมเดี๋ยวเราจะให้แซนดี้แล้วก็วานเนซ่าไปดู location เดินแบบกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไปตอนนี้นะนี่มันก็สามทุ่มกว่าจะสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวตอนวันรุ่งขึ้นค่อยไปนะครับไปแซนดี้ไปนอนได้แล้วแหละ คืนนี้มีคนมานอนข้างๆด้วยหวังว่าเธอจะฝันดีนะจะว่าไปนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมที่คุณปีแอร์มานอนค้างที่บ้านแซนดี้ คือปกติทำอะไรสนุกสนุกเสร็จก็กลับ แต่ว่าวันนี้มานอนค้างเลยนะครับคือแซนดี้ตื่นแล้วนะครับยังไม่ทันตีห้าดีเลยเพราะว่าน้องไม่ค่อยง่วงนะครับ แล้วก็มาเตรียมอาหารให้ว่าที่สามีดีกว่า ทำอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นปังปิ้งฝรั่งเศสแล้วกันนะครับเพราะว่าแฟนเราเป็นคนฝรั่งเศส อุ๊ย อ่างล้างหน้าพังอีกแล้ว เฮ้ยเราจะไม่ซื้อใหม่ธรรมดานะเราจะบริจาคเราค่อยซื้อใหม่ เราจะได้มีความดังเพิ่มด้วยไงเออเป็นความคิดที่ดีเนอะเรานี่ฉลาดจริงๆเลยอะ อ้าวทำไมแซนดี้เบื่อล่ะ อ๋อคือแฟนมาถึงก็หลับเลยนะครับแซนดี้ก็เลยเบื่อ รีบทำอาหารเร็วๆสิแซนดี้เราจะได้ไปหาอะไรสนุกๆทำกันโอเคตอนนี้แซนดี้ก็บริจาคอ่างล้างหน้าพังๆให้แฟนคลับไปแล้วนะครับ แซนดี้ผมชอบขนมปังฝรั่งเศสมากเลยทำไมคุณรู้แล้วว่าผมชอบกิน เอาฉันก็เดาเอานะคะเพราะว่าคุณเป็นคนฝรั่งเศสคุณคงไม่ชอบกินขนมปังญี่ปุ่นหรอกค่ะ เออมันก็จริงของแซนดี้เนอะ แล้วทำไมแซนดี้ทำหน้าตาเบื่อโลกขนาดนั้นไม่เข้าใจมาแซนดี้ไหนๆคุณปีแอร์ก็อยู่ในอารมณ์ที่ปกติแล้วไม่ง่วงนอนแล้วเรามาศึกษาอารมณ์มีเสน่ห์กันดีกว่าเอ้าทำไมศึกษาอารมณ์มีเสน่ห์ไม่ได้ล่ะ หรือว่าเราจะลองแบบจูจีกับเขาจนอารมณ์เราขึ้นมีเสน่ห์ดีล่ะ เนี่ยเราจูบไปเรื่อยๆ คือจากนิสัยประหลาดของแซนดี้เวลาแซนดี้อยู่ใกล้คนดังแซนดี้ก็จะติด buff อารมณ์กระฉับกระเฉงอ่ะงั้นอย่างนี้เราจะผ่านภารกิจงานไหมอ่ะเพราะว่าภารกิจงานให้ศึกษาอารมณ์มีเสน่ห์คือแซนดี้ก็ไม่มีอารมณ์มีเสน่ห์สักทีอุ๊ยคุณปีแอร์จูบเราก่อนอีกแล้วว่าช่างภารกิจงานเถอะ เราไปหาอะไรสนุกสนุกทำก่อนดีกว่าเพราะว่าแซนดี้ความสนุกลดคุณปีแอร์ค่ะไปที่ห้องนอนอีกรอบนึงไหมคะ และแล้วแซนดี้กับคุณปีแอร์ก็มาจบกันที่ห้องนอนอีกแล้วนะครับ มันเป็นวิธีการเพิ่มความสนุกที่ดีที่สุดแล้วนะครับวิธีนี้ อ้าวแล้วแซนดี้ก็หลับอีกรอบหนึ่ง ตื่นแซนดี้ ตอนนี้คุณปีแอร์ต้องกลับแล้วนะครับสงสัยจะมีงานด่วนผมกลับก่อนนะครับแซนดี้ไว้ผมจะมาค้างคืนด้วยอีก และแซนดี้ก็อยู่คนเดียวอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาแซนดี้ไปดู location เดินแบบใช่ไหมแต่เดี๋ยวให้แซนดี้อาบน้ำก่อนแล้วกันนะครับ คาราเมลโทรมาปรึกษาเรื่องมีลูกเฮ้ยวันนี้สองรอบแล้วนะ ไม่ คือวันรุ่งขึ้นตอนเช้าเลยอ่ะเรามีทำงานแต่เรายังศึกษาอารมณ์มีเสน่ห์ไม่เสร็จเลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกมั้งเนอะระดับอาชีพก็เต็มแล้วคือเราไม่ต้องแคร์ตรงนี้มากก็ได้นะครับเราไปเล่นอะไรมโนมโนของเราต่อดีกว่าเนอะ เดี๋ยวสักเที่ยงเที่ยงเราค่อยชวนวาเนสซ่าไปดู location เดินแบบกันนะครับเอ้าคนแคระมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมีเทศกาลเก็บเกี่ยวนะครับเราขายจ้ะเราไม่บูชาคนแคระใดๆทั้งสิ้นเนี่ยขายได้เยอะด้วยตั้งสองสามร้อย โอเคตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู location ที่เราจะไปเดินแบบกันดีกว่าเราก็จะชวนวาเนสซ่านะครับแล้วก็คุณปีแอร์นะครับไปดู location เดินแบบกันสถานที่เดินแบบจะอยู่ที่ซานไมชูโนนะครับนี่สถานที่เดินแบบของเราอยู่ที่นี่เมื่อก่อนจะเป็นร้านตัดผมนะครับจำได้ไหมที่คาราเมลกับแซนดี้ชอบแวะมาแต่ว่าตอนนี้ร้านตัดผมเจ๊งไปแล้วนะครับก็เลยมีร้านอาหารมาเปิดใหม่เดี๋ยวเราจะมาเดินแบบกันที่นี่แหละ ตอนนี้เราก็มาถึง location เดินแบบกันแล้วนะครับ คือคนมาอยู่หน้างานเต็มไปหมดเลยแต่ว่าวันนี้ยังไม่ถึงวันงานเดินแบบนะครับเราแค่มาดู location กันก่อนรันเวย์ที่เราจะเดินแบบจะอยู่ชั้นสองนะครับนี่เป็นไง ดู high fashion ไหมดูเหมือน The Face ไหม Final Walk อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่ว่าอนไม่ค่อยชอบหัวใจตรงนี้เลยอ่ะขออนุญาตเอาออกได้ไหมอ่ะคือมันเป็นเครื่องตกแต่งงานเทศกาลนะครับแต่ว่าอดไม่รู้ว่าจะถอดออกยังไงอ่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะมันไม่ใช่บ้านเราอ่ะเพราะฉะนั้นเราทุบคานทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับปล่อยโล่งอย่างนี้เลยก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ โอ้เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปดู location ข้างบนนะคะทุกคนตามมาเร็ว ที่เนี่ยนะเหรอ location เดินแบบ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้คุณเปียร์ location มันยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะฉันชอบมากคุณแซนดี้ครับทำไมคุณไม่ลองไปซ้อมเดินข้างบนดูล่ะครับจะได้เดินสวยๆไงครับ โอ้เป็นความคิดที่ดีเลยค่ะเดี๋ยวฉันจะลองขึ้นไปเดินข้างบนดูนะคะ แต่แซนดี้ลองขึ้นไปเดินปาปารัสซี่มาอีกแล้ว แต่ว่าเราจะเสียตังค์ทีละห้าร้อยไล่ปาปารัสซี่ตลอดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะแปแซนดี้มาซ้อมเดินแบบก่อนดีกว่าอย่าไปสนใจเลย จะเป็นข่าวก็เป็นไปเอ้าแซนดี้กระโดดน้ำทำไม คือทางเข้าก็มีดีๆไม่เข้านะครับต้องกระโดดน้ำเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำ โอ้ฉันจะลองเดินแบบดูนะคะ อุ้ยแซนดี้เดินสวยเหมือนกันนะเนี่ย ลองซ้อมเดินไปเดินกลับก่อนแล้วกันนะครับ ไปเดินกลับ ดูสิ
Wow.
มีแบบออร่ามากๆ ลองใส่ชุดที่ใส่ไปร้านอาหารเมื่อ อี พี ที่แล้วเดินดูดีกว่า ว่าจะเฉิดฉายขนาดไหน เอ้า วานเนซ่าขโมยซีน วานเนซ่า ฉันกำลังซ้อมเดินอยู่ หลบไปก่อน เฮ้ย ดูดิ ซูเปอร์โมเดลปะ อุ๊ยอุ๊ยติดกำแพง ดูเป็นซูเปอร์โมเดลมากเลยอะ อุ๊ย เราจะต้องมาเดินแบบที่นี่จริงๆเหรอ ตื่นเต้นจังเลย และแซนดี้เปลี่ยนชุดกลับก่อนดีกว่า ไหนๆเราก็ออกมาข้างนอกแล้ว เดี๋ยวให้แซนดี้มาโชว์เล่นกีตาร์ดีกว่า คือแฟนกับเพื่อนเราเราก็ไม่สนใจแล้วนะครับ ปล่อยให้เขาเดินหายไปเถอะ โอ้ทุกคนมาดูฉันเล่นกีตาร์แล้ว เฮ้ยแซนดี้เก่งมากเลยอะ แต่ว่าไม่มีคนดูเลย คนโล่งมากวันนี้ ไม่มีใครสนใจแซนดี้เลย แต่ก็ไม่เป็นไร เราเล่นเพื่อทักษะก็ได้ คือว่าแต่คุณปีแอร์กับวานเนซ่าก็คือหายไปแล้วนะครับ ไม่รู้ไปไหน แต่ก็ช่างเถอะ อ๋อ คุณปีแอร์มายืนใส่ชุดว่ายน้ำเต้นอยู่บนรันเวย์ คือสระว่ายน้ำเนี่ยคนชอบกระโดดลงไปอ่ะ เดี๋ยวโอ๊ตหาอะไรมาล้อมดีกว่าคนจะได้ไม่ลงไปดีไหม โอเค ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วแซนดี้กลับบ้านดีกว่า การมาดู location ครั้งนี้ดูไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยนะครับ แต่ละคนก็กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง หวังว่างานเดินแบบจริงๆ เกมจะไม่แกล้งเรามากนะครับ ตอนนี้แซนดี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ยายปาปาลัสซี่คนนี้ก็มาดักรอหน้าบ้านเลย เธอรอไปเถอะ วันนี้คุณปีแอร์ไม่ได้มาด้วย ฉันไม่เป็นข่าวหรอก สิ่งที่แซนดี้ควรจะโฟกัสคือการทำงานวันพรุ่งนี้นะครับ มีทำงานตอนเช้าเลย เก้าโมง เดี๋ยวก็ถึงงานเดินแบบแล้ว ฉันตื่นเต้น แต่ว่าพรุ่งนี้เธอมีงานแสดงนะแซนดี้ เธออย่าตื่นเต้นจนเสียงาน ตอนนี้ดาวของแซนดี้ก็ประมาณ สี่จุดห้า ดาวเนอะ คืออีกครึ่งทางนะครับ ก็จะเป็น ห้า ดาวแล้ว เฮ้ย แซนดี้จะดังระดับโลกแล้วว่า ตอนนี้แซนดี้ก็เริ่มง่วงนอนแล้วนะครับ รีบนอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแสดงแต่เช้าเลย ตอนนี้แซนดี้ก็ตื่นขึ้นมาตอนตีห้าเวลาเดิมนะครับ เป็นเวลาที่ดี แป๊ะแซนดี้ เตรียมตัว เดี๋ยวจะได้ไปแสดง วันนี้เราจะอาบน้ำอะไรดีอะ เอาเป็นโฟมลาเวนเดอร์ดีไหม จะได้แบบมีกลิ่นหอมเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ตอนนี้แซนดี้ก็ทำสวยอยู่นะครับ มาร์กหน้าแล้วก็แช่โฟมลาเวนเดอร์นะครับ วันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีของแซนดี้แน่ๆเลย จริงๆทุกวันก็เป็นวันที่ดีนะครับ ชีวิตแซนดี้ก็ไม่ค่อยจะมีอุปสรรคอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆ ความรักก็ดีงานก็ดี
Wow.
เราอยากโทรหาคุณปีแอร์จังเลย แต่ว่าเช้าขนาดนี้คุณปีแอร์จะด่าเราไหมถ้าเราโทรไป ส่งข้อความไปก็ได้ โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่แซนดี้ต้องไปทำงานแล้วนะครับ ไปกันเลย เออวันนี้มีทำงานแต่เช้าเลย ง่วงมาก เดี๋ยวโอจะให้แซนดี้มาแต่งตัวนะครับ แล้วก็ไปทำภารกิจงานทั่วๆไปให้เสร็จ โอเค ตอนนี้แซนดี้ก็กำลังจะมาแต่งตัวนะครับ ลุ้นจังเลยว่าวันนี้จะเล่นเป็นอะไรเนี่ย อี พี นี้โอ๊ตมั่นใจว่าโอ๊ตไม่เลือกงานซ้ำแล้วนะครับ อี พี ที่แล้วโอ๊ตเลือกงานซ้ำกับ อี พี ก่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับ ชุดนี้ก็เหมือนจะเคยเล่นไปแล้วไหมอ่ะ คุณคุณว่าเคยใส่ชุดแนวๆนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราเล่นเพื่อเอาเงินอย่างเดียวไปก่อนแล้วกัน ต่อไปก็ซ้อมฉากกับดาราร่วม ใครเป็นดาราร่วมนะวันนี้ เฮ้ย นี่มันคลอเลียนี่ เขาเล่นเรื่องเดียวกับเราหรือเปล่า อ๋อ คลอเลียเนี่ยแหละเป็นดาราร่วม แล้วเราจะต้องทำยังไงอ่ะ เราจะซ้อมฉากกับเขาได้ยังไงมันไม่มีอ่ะ คือไม่มีคำสั่งซ้อมฉากกับดาราร่วมให้เราอ่ะ แล้วยายคอเลียอะไรเนี่ย คือชื่อเสียงก็น้อยกว่าแซนดี้นะ แต่ว่าทำไมแซนดี้ปฏิสัมพันธ์อะไรกับเขาไม่ได้เลยดูสิ จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ได้ ระดับแซนดี้แล้วอะไม่ต้องซ้อมก็ได้ เธอนั่นแหละ เล่นตามแซนดี้ให้ทันก็แล้วกัน วันนี้เป็นผู้กำกับคนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปแนะนำตัวก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะแจ้งผู้กำกับว่าพร้อมแล้วเลยนะครับ ระดับแซนดี้อ่ะไม่ต้องซ้อมหรอก ดาราร่วมนั่นแหละ ไม่ยอมซ้อมเล่นให้ได้ก็แล้วกัน คนนี้เลิกคุยสักทีสิ อ้อผู้กำกับฉันพร้อมแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้แซนดี้พร้อมแสดงแล้วนะครับ ฉากวันนี้เราไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ดูสิ เป็นสวน เป็นเหมือนแบบพระราชวังปราสาทอะไรอย่างเงี้ย เออสวยดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวแซนดี้จะเริ่มแสดงจากฉากจีบกันแบบเสียงพลาดก่อนนะครับ อย่าบอกนะว่าเราจะต้องจีบกับเยคอเลียอะไรนั่นน่ะ ใช่จริงๆด้วย แต่ว่าเราจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานนะครับ ถึงแซนดี้จะไม่ค่อยชอบคนนี้ แล้วคนนี้ก็ไม่ค่อยชอบแซนดี้ แต่เราก็ต้องแสดงออกมาให้ดีที่สุดโอ้ยวันนี้เข้าฉากกับเยแซนดี้ ฉันละเซ็ง ฉันต้องเข้าฉากจีบ ฉันต้องทำให้ดีที่สุด แต่ว่าพอผู้กำกับเริ่มถ่าย ทั้งสองคนก็เล่นตามบทได้ดีนะครับ โอ๊ย อยากแหยง อย่ามาจับหน้าฉันยายคนนี้นี่ขี้เหวี่ยงขี้วีนจังเลยอะต่อไปก็เป็นฉากตะโกนคำหยาบนะครับ ฉากมันก็จะวนๆซ้ำนะครับ ก็มีตะโกนคำหยาบจีบจูบกอดดื่มอะไรแค่เนี้ย มีอยู่ไม่กี่อย่าง แล้วแซนดี้ก็ทำได้ดีตลอด ต่อไปก็ฉากดื่มเครื่องดื่มนะครับ ตอนนี้ทั้งสองคนก็ดื่มฉลองในสวน อึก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  ดื่มน้ำนะครับ เอาฉากต่อสู้ก่อนดีกว่า ท่าทางจะสนุก ทำไมเราไม่ได้ต่อสู้กับเยคอเลียนะ แซนดี้จะได้เล่นจริงตบจริง เฮ้ยเท่มากเลยถือดาบด้วย อ้าว เฮ้ยแซนดี้โดนดาบปักขาอีกแล้ว ไม่น่าพลาดเลยแซนดี้ ยายคอเลียต้องหัวเราะเยาะแน่เลย ฮะ ไหนบอกว่าฝีมือดีที่แท้ก็แสดงพลาดเป็นเหมือนกันนี่ ต่อไปก็ฉากกอดนะครับต้องมากอดกับยายคอเลียอีกแล้วอะ เธอทำตัวเบาๆนะ ฉันต้องกอดเธอแล้วต้องอุ้มด้วย แล้วแซนดี้ก็อุ้มคลอเลียนะครับต่อไปต้องแสดงฉากจูบ เอ้ยขยักขยงต้องจูบยายแซนดี้จริงๆเหรอ แต่ทั้งสองคนก็ทำได้ดีนะครับเฮ้ยยายคอเลียไม่ยอมให้จูบนี่เธอทำไมไม่เป็นมืออาชีพเลยด่านางหน่อยสิตะคอกได้ไหมอะเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยอะเกมบั๊กอะเนี่ยเราด่าไม่ได้ตะคอกไม่ได้ทำไมเกมต้องเลือกปกป้องคนแบบนี้ด้วยอะเฮ้ยเซ็งเลยอะวันนี้ได้เหรียญเงินเพราะยายนี่คนเดียวเลยอะแซนดี้แสดงได้เหรียญเงินแต่ว่าเงินที่ได้ก็เยอะนะครับ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท เออวันนี้เซ็งจังเลย ต้องมาเล่นคู่กับดาราไรฝีมือ เดี๋ยวแซนดี้เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปหาอะไรกินดีกว่าจะได้สบายใจ เฮ้ยหมั่นไส้ยายคอเลียนี่จริงๆเลยอะตัวเองก็ไม่มีประกายนะแสดงก็แย่ การมากองวันนี้คือไม่ค่อยสนุกเลยอะ มีทั้งบั๊กแล้วแซนดี้ก็ทำพลาดด้วยแล้วนอกจากแซนดี้ทำพลาดนักแสดงร่วมก็ทำพลาดด้วยนะครับแต่แซนดี้กลับบ้านดีกว่า กลับไปพักผ่อนให้สบาย ไม่ต้องไปสนใจวันที่มันแย่ๆนะแซนดี้เดี๋ยวเราค่อยเริ่มใหม่ ตอนนี้แซนดี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเฮ้อวันนี้เซ็งจังเลยอะโทรหาคุณปีแอร์หน่อยแล้วกัน คุณปีแอร์ค่ะวันนี้ฉันเบื่อมากเลยค่ะฉันเลยอยากโทรมาหาคุณ วันนี้นักแสดงที่แสดงร่วมกับฉันแสดงไม่ดีเลยฉันเซ็งมากปล่อยให้แซนดี้เขาปรับทุกข์กับคุณปีแอร์ไปก่อนนะครับ หลังจากปรับทุกข์เสร็จก็หางานไว้เลยแล้วกันแซนดี้งานต่อไปเราเล่นเป็นหมอบ้างแล้วกันนะครับคือบทมันก็จะเริ่มวนซ้ำแล้วนะครับเพราะว่าแซนดี้ก็น่าจะเล่นครบทุกบทแล้วแสดงอีกทีก็วันอังคารนะครับนี่เพิ่งวันเสาร์เองเดี๋ยวเราชวนวาเนซ่ามาที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวสำหรับการเดินแฟชั่นโชว์ดีกว่าวาเนซ่าก็กำลังจะรีบมาเดี๋ยวนี้นะครับนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำนางโผล่มาแล้ว เฮ้ยมีคนโทรมานะครับขอโทษที่ต้องรบกวนคุณนะแต่ฉันได้ยินกิตติศัพท์ความโด่งดังของคุณมานานแล้วสนใจจะร่วมบริจาคการกุศลไหมคือคนสวยและใจบุญอย่างแซนดี้อ่ะคิดว่าจะไม่บริจาคเหรอครับ ถึงเงินเราจะมีไม่เยอะมากแต่ว่าก็บริจาคนะครับเพิ่มความดังบริจาค หนึ่งพัน ตอนนี้วาเนซ่าก็มาหาแซนดี้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยววาเนซ่าเองก็จะต้องไปเดินแบบกับแซนดี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะย้ายวาเนซ่าเข้ามาอยู่ในครอบครัวแซนดี้ชั่วคราวนะครับ เราจะได้สะดวกต่อการควบคุม เพิ่มเข้าครอบครัว เอาวาเนซ่า ช่วงนี้เธอมาอยู่กับฉันก่อนก็ได้นะ จะได้เตรียมตัวสำหรับการเดินแบบ ดีเลยแซนดี้ ฉันก็กำลังเหงาๆอยู่พอดี มาอยู่กับเธอฉันจะได้หายเบื่อด้วย คือตอนนี้ทั้งสองคนก็กำลังดูหนังด้วยกันนะครับ อ๋อ หนังมันน่าเบื่อมากเลยแซนดี้ คือเป็นหนังเกี่ยวกับซอมบี้นะครับ แต่ว่าทั้งสองคนดูเบื่อๆยังไงก็ไม่รู้อะแล้วก็เป็นซอมบี้ของซิมสามนะครับ ซิมสี่ก็ยังไม่มีซอมบี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้วาเนซ่ามามาร์กหน้าดีกว่า มาร์กเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วกัน อยากให้หน้ามีมอยเจอไรเซอร์นะครับ แซนดี้ง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวให้แซนดี้ไปนอนดีกว่า ในระหว่างที่รอมาร์กหน้าวาเนซ่าก็เล่นเกมนะครับ มาร์กหน้าสีเขียวด้วย สีเดียวกับผมเลยอะ คือวาเนซ่าไม่ยอมนอนกับแซนดี้นะครับ สงสัยจะสนิทกันไม่พอ งั้นไปนอนโซฟาแล้วกัน น่าสงสารจังเลยอะชวนเขามาอยู่บ้านเขาก็ต้องนอนโซฟา ไม่มีที่นอนให้นะครับ ดูสิ โอเค ตอนนี้แซนดี้ก็ตื่นนอนมาแล้ว แต่ว่าตื่นมาด้วยความเศร้าอะ เศร้าเพราะว่าไม่ได้ใกล้ชิดคนดังนะครับ ไม่เป็นไรแซนดี้ เดี๋ยวก็เรียกคุณปีแอร์มา เดี๋ยวเธอก็หายเศร้า มาทำกิจวัตรประจำวันให้เสร็จ แล้วก็ทำตัวให้สดใสได้แล้ว เดี๋ยวเธอจะไปเดินแบบ คือตอนนี้วาเนซ่าหิวอ่ะ งั้นให้วาเนซ่ามาหาอะไรกินในตู้เย็นก่อนแล้วกัน วาเนซ่าเขาทำอาหารเป็นไหมอ่ะ เราไม่เสี่ยงดีกว่าเนอะเดี๋ยวไฟไหม้ งั้นเราเอาอาหารที่เหลือมากิน ง่ำง่ำง่ำแซนดี้ขนมปังนี่อร่อยจังเลย เธอทำเองเหรอ ใช่แล้วฉันทำเอง เดี๋ยวนี้ฉันทำอาหารเก่งขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะให้แซนดี้กับวาเนซ่าเขาก็ทะเลถลายรอนะครับ เดี๋ยวช่วงประมาณสายๆ เดี๋ยวเราไปงานเดินแบบกัน งานเดินแบบมันต้องวุ่นวายมากๆแน่เลยอะเดี๋ยวให้เขาเล่นเกมรอไปก่อนแล้วกันนะครับ
A few moments later.
โอเค ตอนนี้แซนดี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะพาน้องไปยังสถานที่เดินแบบกัน วาเนซ่าล่ะพร้อมหรือเปล่า วาเนซ่าดูเหมือนจะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับ แป้เดี๋ยวเราไปเดินแบบกันดีกว่า โอเค ตอนนี้ทุกคนก็มาถึง location เดินแบบกันแล้ว แป้เดี๋ยวเราขึ้นไปบนห้องแต่งตัวกันเลยดีกว่า คือดูสิคนมาดูเต็มไปหมดเลย คือลุงคนนี้ก็กำลังแสดงโชว์อยู่นะครับ เป็นโชว์ที่แบบก่อนการเดินแบบจะเริ่มต้นขึ้นมโนนะครับ ซิมที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็แน่นอนนะครับ เป็นซิมทิปทั้งหมด ดูสิ สมจริงไหมล่ะ แป้เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเข้ามาเตรียมตัวในห้องแต่งตัวกัน โอ้ยตื่นเต้นจังเลย ฉันไม่เคยเดินแบบมาก่อน แต่ว่าเวลาเธอเดินปกติ เธอก็เดินเหมือนเดินแบบตลอดเวลาอยู่แล้วนะแซนดี้ ตายแล้วเยคอเรียมาทำอะไรที่นี่ คุณปีแอร์ค่ะ เยนีมาทำอะไรค่ะ โอ้แซนดี้ นางแบบคนนี้เจ้าของงานเขาเชิญมาน่ะ วันนี้เขาต้องมาเดินแบบร่วมกับเธอนะ ฉันเองก็ไม่อยากจะเดินแบบร่วมกับเธอเท่าไหร่หรอก ฉันเซ็งมากเลย เอาน่าทุกคนไหนๆก็ต้องมาเดินแบบด้วยกันแล้ว เรามาทำงานให้ดีที่สุดกันดีกว่า มาเปลี่ยนชุดเลยแซนดี้ เปลี่ยนชุดเร็ว ทุกคนเปลี่ยนชุดเร็ว คอเลียก็เปลี่ยนด้วย แล้วก็วาเนซ่าเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ทุกคนก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เป็นไงแซนดี้แซบไหม เดี๋ยวเราไปดูอีกสองคนกันนะครับ อันนี้คือคลอเลียนะครับ นี่คือวาเนซ่านะครับ คือทุกคนแซบมากเลยอะไปเดี๋ยวเราไปเดินแบบกันดีกว่า ดูสิ คนรอดูเต็มไปหมดเลย หวังว่างานจะไม่พังนะครับ เกมคงไม่มาบั๊กตอนนี้ อุ๊ย คุณปีแอร์ก็อยู่ด้วย สวีทกับเยแซนดี้ใหญ่เลย ฉันยอมไม่ได้หรอกนะ อย่ามาตบกันในงานนะ เอาล่ะทุกคนทำงานทำงาน เดี๋ยววาเนซ่าจะเป็นคนเริ่มเดินแบบออกไปคนแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวาเนซ่าเดินแบบกันเลยดีกว่า นี่ เป็นยังไง สวยปังไหม
Wow.
คนต่อไปก็คลอเลีย นี่ดูจริตนางซะก่อน นี่มีหมุนด้วย และคนต่อไปลูกสาวเราเองแซนดี้ โอ้โห สวยมากเลยอะขนลุก ดูดิ อื้อหือ หมุน full turn กลับซะด้วย สมเป็นแซนดี้จริงๆ ต่อไปทั้งสามคนก็จะเดินโชว์กันอีกรอบหนึ่งนะครับ อือหือ ดูสิ ทำไมแซนดี้ไม่ยอมเดิน แล้วทุกคนก็โพสท่ากันนะครับ ดูสิ คือแบบแซบทุกคนเลยอะ แต่ว่าแซนดี้เราคือแบบมีออร่ามากสุด สวยอะ ดูสิ เซ็กซี่มากเลย เป็นไงกันบ้างครับ งานเดินแบบ ทุกคนทำได้ดีไหม คือเกม The Sims มันก็ไม่มีฟังก์ชันเดินแบบนะครับ อันนี้โอ๊ตก็มโนขึ้นมาเองนะครับ ก็ทำมั่วๆไป โอเค ทุกคนทำได้ดีมากเลยอะ กลับไปหลังเวทีกันดีกว่า คุณปีแอร์ค่ะ ฉันทำได้ดีมากเลยค่ะเมื่อกี้ เก่งมากเลยครับแซนดี้ เฮ้ย หมั่นไส้ยายแซนดี้กับคุณปีแอร์จังเลย แกล้งเข้าไปยั่วนางหน่อยแล้วกัน คุณปีแอร์คะ คือฉันเป็นแฟนคลับของคุณค่ะ ฉันชอบคุณมากเลยค่ะ ฉันดูหนังของคุณตั้งแต่ฉันเด็กๆ โอ้ อะไรน่ะ เยนีทำไมมาทำตัวรุมรามใส่คุณปีแอร์ คุณปีแอร์ค่ะ ทำไมปล่อยให้นางมากอดคุณอย่างงี้ ทำไมคุณเป็นคนอย่างงี้ค่ะ แซนดี้ใจเย็นๆสิ คุณกำลังเข้าใจผิดนะ <laughs> ฉันคิดจริงนะยะ ฉันชอบคุณปีแอร์ <laughs> โอ้ ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะกลับบ้าน คุณปีแอร์ ฉันโมโหคุณมากเลย แซนดี้กำลังฟิลขาดนะครับ แซนดี้ก็จะเปลี่ยนชุดแล้วกลับบ้านทันที แซนดี้ คุณฟังผมก่อนสิ <laughs> ฉันชอบของฉัน <laughs> ฉันดีใจ ฉันฟินได้อยู่ใกล้คุณปีแอร์ ไปวานเนซ่ากลับบ้าน เราไม่ต้องอยู่ปาร์ตี้ต่อแล้ว เราจะกลับบ้าน ฉันงอนคุณปีแอร์ ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ เออแซนดี้ แซนดี้เธอใจเย็นๆนะ เขาก็แค่กอดกันแบบแฟนคลับนะ คือตอนนี้วานเนซ่ากับแซนดี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้วานเนซ่าเขากลับบ้านของเขาไปสักทีนะครับ เพราะว่าจบงานเดินแบบแล้ว งานเดินแบบก็จบไปได้อย่างสวยงาม สวยงามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนิดหน่อย คอเลียก็กอดกับคุณปีแอร์ให้แซนดี้เห็นนะครับ แซนดี้ก็เลยค่อนข้างงอนนิดนึง หนีกลับบ้านมาไม่ยอมอยู่ปาร์ตี้ต่อด้วย ความรักของแซนดี้กับคุณปีแอร์จะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมติดตามชม อี พี หน้านะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้โอ๊ตก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปของโอ๊ตก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับ อี พี ที่ สิบเอ็ด นี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย